ก่อนเริ่มเกม โปรดกรุณาเลือกตัวละคร กรุณาเลือกตัวละคร ตัวละครที่หนึ่งชื่อสีตาง อายุ 10 ขวบ อยู่ป.4 กำลังจะขึ้นป.5 ตัวละครที่สองชื่อพี่นิว ชื่อนิว อายุ 11 ขวบ กำลังจะขึ้นป.6 กำลังจะอายุ 12 ขวบ ตัวละครที่สามชื่อเนยไม่มีนามสกุล ตัวละครที่สี่เป็นเจ้าหญิงแฟรี่ และมีอำนาจเท่ากับราชินี ตัวละครที่ห้าชื่อ Newzaza เป็นตัวละครของนิว เป็นอวตาร และอีกตัวหนึ่งก็คืออวตารเหมือนกัน ตัวละครที่หกชื่อว่า ตัวละครนี้เป็นตัวประกอบสามตัวนี้คือตัวประกอบ แต่ว่าตัวนี้จะมีพลัง ตัวนี้กับตัวนี้จะมีพลังที่แข็งแกร่งกว่าตัวประกอบปกตินิดหน่อย คุณได้ทำการเลือกตัวละครสีตาง สุ่มคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ของคุณก็คือสีตางร่างอวตาร เริ่ม vs ได้เลย คนที่ดูมีอารมณ์สดใส ตัวละครอวตารสีตางนำ 1 คะแนน ด้านความแข็งแกร่ง ตัวละครอวตารสีตางนำ 1 คะแนน ด้านความเร็ว ตัวละครสีตางนำ 1 คะแนน เป็น 3 เป็น 4 คะแนน ความสูง ตัวละครสีตางนำ 1 คะแนน IQ ตัวละครสีตางอวตารตัวละครสีตางนำ 1 คะแนนเป็น 5 คะแนน ความซุ่มซ่าม ตัวละครสีตางในชีวิตจริงนำ 1 คะแนน คนที่ดูยิ้มแย้มตลอดเวลา อวตารสีตางนำ 1 คะแนนเป็น 6 คะแนน 2 หรือ 3 ต่อ 6 2 3 ต่อ 6 3 ต่อ 6 ตัวละครสีตางชนะ ตัวละครสีตางถูกกำจัดออกไป คนที่เป็นฝ่ายชนะคือตัวละครอวตารสีตาง ต่อไปตัวละครนิว vs สีตาง เรื่องความเร็ว อวตารสีตางนำ 1 คะแนน เรื่องความแข็งแกร่ง ตัวละครอวตารนิวนำ 1 คะแนน เรื่อง IQ ตัวละครสีตางนำ 1 คะแนน เป็น 2 คะแนน 2 คะแนนเท่ากัน เรื่องความสูง ความสูงเท่ากัน 3 คะแนนเท่ากัน สรุปเสมอกัน คุณจะรับนิวเป็นพวกหรือจะฆ่าทิ้ง รับนิวเป็นพวกสิถามได้ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่สู้ไม่ได้ จะได้เอามาเป็นท่าไม้ตายไง ฉลาดมาก คุณได้เลือกนิวเป็นพรรคพวก นิวได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพรรคพวก คุณจะทำอะไรกับเขา ให้เขาหดตัวเล็กลง เก็บเขาไว้เป็นกำลังเสริม ตอนฉันสู้ไม่ได้ในตอนสุดท้าย ฉันจะเอายี Newzaza เนี่ยแหละมาเป็นท่าไม้ตาย คู่ต่อสู้คู่ต่อไป โอ้เลือกสถานที่ คุณได้เลือกสถานที่ที่โรงเรียน คุณได้เลือกสถานที่ที่โรงเรียนสตรีวรนาถบางเขน ตัวละครสีตาง vs พี่นิว ด้านความแข็งแกร่ง ตัวละครสีตางนำไปแล้วหนึ่ง ด้านความเร็วแสง ตัวละครสีตางนำไปแล้วสอง สีตางมี2คะแนน ด้าน IQ พี่นิวเด็กป.5 นำไปแล้วหนึ่ง พี่นิวได้1คะแนน สีตางมี2คะแนน พี่นิวมี1คะแนน ด้านความคิดสร้างสรรค์และความคิดเชิงบวก สีตางนำไปแล้ว1คะแนน ด้านเรื่องศิลปะและการดีไซน์ สีตางนำไปแล้ว1คะแนน เป็น4คะแนน ด้านวิชาการ พี่นิวนำไปแล้ว1คะแนน จาก2เป็น3คะแนน ถ้าผิดพลาดขอโทษด้วย สีตาง4คะแนน vs พี่นิว3คะแนน สีตางได้ชนะพี่นิว คุณจะฆ่าพี่นิวทิ้ง หรือว่าคุณจะเก็บพี่นิวเป็นพรรคพวก ฉันเหรอ ฉันจะเก็บพี่นิวเป็นพรรคพวกสิถามได้ คุณตัดสินใจที่จะให้พี่นิวร่วมสู้ด้วย โดยที่ไม่ได้เก็บพี่นิวเป็นกองทัพกำลัง คุณได้สองคนได้ทำการชนะปีศาจสองตัวนี้ จะเก็บตัวประกอบปีศาจสองตัวนี้ไว้เป็นภายหลังไหม เก็บไว้เป็นกองกำลัง เก็บไว้สู้ด้วยในภายหลังเผื่อสู้ไม่พอ คุณได้ทำการนำปีศาจเข้าพวกและเก็บไว้เป็นกองกำลังสุดท้ายเป็นท่าไม้ตาย เธอจะต้องเดินไปที่ห้องสมุดและเธอจะเจออะไรบางอย่าง คุณจะไปหรือไม่ ไปหรือไม่ไป A เพื่อไป B ไม่ไป กด A เพื่อไป เจอกัน EP 2นะคะว่าจะเป็นยังไงขอบคุณค่ะ ตอนแรกคุณก็เกือบจะแพ้ และสุดท้ายคุณก็สามารถเอาชนะอวตารสีตางและอวตารพี่นิวมาได้ คุณได้ฆ่าเขาสำเร็จ คุณได้ทำการชนะเกมนี้จบแล้วค่ะ